ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 8 กับ 2 ฟัน 82 เจาะ 83 89 87 23 29 และ 27 ชุด 3 ตัว 802 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อย บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ